สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ นุกกี้ สวยเหมือนกันเนาะทำแบบนี้ใหม่อะ ปรับใหม่ก็สวย
ล่าสุดในค่ำนี้คือมีการย้ายศาลาธิดาเศรษฐีด้วยกันทั้งหมดสามศาลา
ใช่แล้ว
เอาหันหันหน้ามาไว้ด้านนี้นะคะ
เหมาะมากเลย
ว้าวเรียงกันสาม สามศาลาเลยแล้วก็
เรียงกันสามศาลาสวยนะคะ เอฟ ซี เปลี่ยนแบบใหม่ก็งาม นี่คุณลุงก็ปรับใหม่นะคะ เอฟ ซี ทำให้ จะตกแต่งปรับภูมิทัศน์ใหม่นะคะ ให้สวยงาม
เข้าเราก็อยู่ด้านโน้นนะเหมือนจะเข้าได้สองด้านนะครับ
เอาแล้วนะคะ คุณอนุวัฒน์แอลยังไงไม่ไป
ปกติไปด้วยนะ
บอ รถปูนก็มาแล้วค่ะ ตอนนี้ปะเราไปดูกัน ไปใส่รองเท้าบูทนะคะ ผู้ชาย คุณอนุวัฒน์ก็ใส่รองเท้าบูท หัวเราะแล้วตอนนี้นะคะ โอ้ ให้กำลังใจก็พอใช่ไหมคะ
ก็พอแล้ว
อือหือ
มาให้กำลังใจ
ตอนนี้คือจะเร็วมากนะคะ ในการเทเพราะว่าต่อราง โอ้โห รถอะไรนี่แรงมาก ปะโทเปียบแป๊บ
ใจเห็นรถแอดชัย
อะไรอะไร
สวัสดีค่ะเร็วๆสวัสดีค่ะ
โอ้อยากจะขึ้นหรือเปล่าเนี่ย แน่นอนแล้วล่ะเบิ่งแล้วเบิ่งแล้ว
หรือว่าจะดีใจเห็นรถปูนบอก
เอาพอขึ้นง่อยเนาะเอาคลิปนี่ นี่พ่อเป่า เอาเอาขึ้นไปง่อยน้ำหน้าพ่อเป่าเร็ว
ขึ้นไหม
ขึ้นน้ำโพไป
น้ำโพไหม
ขึ้นน้ำโพเร็วขึ้นไปง่อยทางนาเร็ว มันขึ้นไม่ได้เอาให้ขึ้นไป อืมให้ขึ้นไป เอาขึ้นไปง่อยน้ำปาน
ขึ้นไป
นางหน้านางหน้า
ไปขึ้นมา
นางหน้าน้ำโพ โอ้ยมันยาน
ยานนะ ตาได้ขึ้นเออตาเป็นความปานเออ
อืม เออเบิ้งรถสะเบิ้งรถ
เออเบิ่งรถ
เบิ้งรถปูน
รถปูน ใหญ่
รถปูนหมุนลวงลวง เอฟ ซี รวยรวยเลย อืม มาแล้วนะคะ เทสนามกีฬานะคะ สนามอเนกประสงค์ น่าจะเป็นสนามตะกร้อนั่นแหละค่ะ เอฟ ซี อืมนิกกี้ลุงจิมอยู่ทางนู้นนะคะ โอ้โห สุดยอดเจ้านิกนะคะ ไม่ไปไหนรถส่วนตัว ไม่ยอมลงซะด้วยนะคะนะชอบมาก หาวละ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอยู่กับช่องดีสอนแฟมิลี่ ล่าสุดรถปูนมาถึงแล้วนะครับ
นี่นะคะ อันนี้สอนฉีดน้ำนะคะ ก่อนที่จะเทปูนทุกครั้งก็ต้องฉีดน้ำเนาะแอน
ใช่ค่ะเพื่อให้ปูนมันเกาะติด
ใช่
สวัสดีค่ะคุณพนิดาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แอนเต็มยศเลยนะคะ ตอนนี้แอนใส่รองเท้าบูทเสียมขยันเรียบร้อย งานถนัด โอ้โหนะคะ เหมาะมากเลยนุกกี้เพราะว่าเย็นๆเนาะ
ยืนดู เดี๋ยวเขาจะเทปูนนะ สวัสดีคุณพันนีค่ะ เลิกแล้วค่ะ
อือหือแอดชัยนะ เอฟ ซี ต่อไปก็มีสนามนะคะแบบกว้างมากค่ะ เอฟ ซี นะคะ สะดวกสบายเลยในการใช้สอย มาแล้วค่ะวันนี้ รางรางมันสุดแค่นี้บ่ มีอีกใช่ไหมราง
เอาเลยเอาเลยอย่าหาแล้ว เอาเลยเป็นบัตร ทำมาเลย
เทเลย
หาแล้วก็บริเวณจะเกลือแหละ
อืม
เจ้ารอมันก็ค่ำแล้วเจ้าจะรอขึ้น ไว้รถปะนี่แต่ข้างในมันบอก
แล้วก็เดินหน้าออกตรงนี้ก็ได้เนาะท่านั้นน่ะ อืม ออกหน้าไปเลยก็ได้ ตอนนี้ทุกคนก็เตรียมนะคะ ใส่บูทกันแล้วนะคะ พี่ละวันก็คอรองเท้าบูทมาแล้ว
ไปแล้วเสือขาใหญ่
แต่ถ้าเทก็เร็วอะค่ะ เอฟ ซี ถ้าลองได้เทเนาะ แต่ตอนนี้คือยังไม่ทันเทนะคะ เดี๋ยวถ้าทุกคนพร้อมก็โอเคเลย
ป้าไลฟ์ ไลฟ์ชุดก่อน ป้าไลฟ์ชุดก่อนนะ มาหาป้าป้า ไหนวิวมายังมาหาวิวมาทุกวันมาหาวิวไหมหาวิวไหมไปไหม ดูหาวิวไหม ป้าไลฟ์สดก่อนนะ ไลฟ์ชุด
นะคะ นี่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ